โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby.com อีกเช่นเคยสำหรับคลิปนี้นะครับอยู่ในเกม Dream League Soccer 2023 เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ผมมีอะไรให้ดูด้วยนะครับ ก็คือผมได้ เปลี่ยนชุดทีมนะครับผมหรือว่าเปลี่ยน โลโก้ทีมนะครับ เป็นทีมอะไรนะครับผมทุกคนคุ้นตาหรือเปล่านะ เป็นทีมเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใน สนามนะครับว่าเสื้อสวยหรือเปล่านะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราไปที่ replay นะครับ นี่ครับคุ้นตาหรือเปล่าครับทุกคนเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ นี่ครับก็คือทีมอันนัสนะครับผมอันนัสจากลีกซาอุนะครับผมของพิโดนั่นเองนะครับทุกคนทีมของพิโดนะ แต่เดี๋ยวนี้เขาดึงตัวใครไปบ้างมาเน่นะครับผมแล้วก็เนย์มาร์หรือเปล่าตัวนี้ไม่แน่ใจนะ ก็ถือว่ามีตังค์นะครับเป็นทีมที่มีตังค์เราควรนะซื้อนักเตะดังๆไปกองกันอยู่นั่นเยอะมากๆเลยนะครับผม มีทางด้านลาปอกด้วยนะครับลาปอกจาก ซิตี้ของผมนะครับ เสียดายมากนะครับ แต่มีเงินนะครับผมซื้อได้ทุกตัวนะครับนี่ครับชุดโอ้โหสวยมากนะ แต่เสียดายที่มีชุดเดียวนะครับผมชุดเหย้า นะครับชุดเยือนไม่มีนะต้องทำเองนะครับผมชุดเยือน โอเคครับผมนี่ก็คือชุดนะครับสวยมากนะครับตัวนี้ก็เป็น ลายสเตอร์ลิงครับ สวยนะชอบสีนะ โอเคสีเหลืองตัดสีน้ำเงินนะครับก็สวยดีนะครับผมโอเค เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา เล่นในโหมดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับผมเล่นในโหมดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับไปดูตัวผู้เล่นกันก่อนนะครับว่าจัดตัวยังไงนะครับเข้าผิดนะครับผมขอไปด้วย โอเคมา นี่ครับตัวผู้เล่นก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ซื้อใครมาเหมือนกันนะ ก็มีตังค์เยอะอยู่นะ 7,000 เหรียญนะครับแต่ก็ยังไม่มีตัวจะซื้ออยากได้พี่โดอยู่เหมือนกันนะแต่ยังไม่มีขายเลยนะครับผม อยากได้พี่โดเหมือนกันนะแต่ไม่มีขาย ในช่วงนี้ไม่รู้ว่าเขาออกไปหรือยังนะครับเพราะว่าย้ายลีกไปแล้วนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็ฝากคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับดู5แมตช์หลังสุดนะครับชนะได้แค่เกมเดียวนอกนั้น แพ้1เสมอไป3เลยนะครับผมโอ้โหถือว่าย่ำแย่มากนะครับมาดูแมตช์นี้นะครับผมว่าผมจะเอาชนะได้หรือเปล่าครับ ไปครับ เริ่มสุ่มทีมกันเลยดีกว่า มาดูว่าเราเจอทีมตึงหรือเปล่าโอ้ก็ตึงอยู่นะ ตึงอยู่มีกองหน้าเป็นลัสฟอร์ดกับวินิซิอุสนะครับ เอาละครับ พาท่านผู้ชมนะครับมารับชมเกมการแข่งขันระหว่างทีมอานาสครับ จากซาอุดิอาระเบีย โอ้ฝั่งนู้นก็ใช้ระบบเหมือนกันกับเรานะครับ 4-4-2 แบบ diamond นะเริ่มเกมแล้วครับ มาที่ฟาได มาที่คายวอลเกอร์ ได้ลูกทุ่มอยู่ เราจะทุ่มนะครับ จังหวะนี้หาตัวส่งใกล้ๆครับคิวิดบอย ส่งต่อให้แกเรเบลแล้วครับมองตัวไกลแล้วเปิดเข้ามือของด้าน ฮีเดสันครับ จังหวะนี้เปิดยาวขึ้นหน้ามาเหมือนกัน เมนดี้มงได้ แล้วจังหวะนี้คุณโอ้โหเกือบถึงแล้วจังหวะนี้ซอนเฮืองมินโอ้โหถ้าทะลุไปได้นี่มีโอกาสเป็นประตู แต่เรายังเคลียร์ได้ ซอนเฮืองมินส่งต่อมา แรดฟอร์ดลากจี้เข้ามาโอ้โหยังมีตัวซ้อนครับ ส่งขึ้นไปอาริสันครับ บอลที่โอ้โหซอนเก็บได้อีกแล้วแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ เห็นทางด้านซอนเฮืองมิน โอ้ยิงดีมากครับ ปั่นด้วยซ้ายแบบนี้ เอาแล้วครับโดนนำอีกแล้วเรา1-0ครับ ปีเก้ มาดูว่าเราจะตามตีเสมอได้หรือเปล่านะ เอาแค่เสมอก่อนตอนนี้ แล้วจังหวะนี้เอาเนมา ได้หลุดมาจังหวะนี้ได้เปิดเข้ามาลูกนี้หูยอ่านเกมดีมากครับทางด้านอีเดสัน ออกมาคว้าได้ทุกลูกเลยนะลูกกลางอากาศเนี่ย อ้าวยังได้อยู่เอาเวนิซิอุส โอ้โหแล้วจังหวะนี้ ยังเซฟไว้ได้ครับแม่ ยังครับยังไม่เป็นประตูที่2โอ้โห ถือว่าโดนยำอยู่พอสมควรนะครับในครึ่งแรกไปแล้วแกเรเบล จังนี้มองตัวใน เปิดเข้ามือก็โอ้โหยังปัดได้นิดหน่อยครับ แล้วจังหวะนี้ราฮิสเตอร์ลิง ปั่นลูกเดียวโอ้โหเอาเลยครับผม ตีไข่แตกมาได้จากราฮิสเตอร์ลิงครับ โอ้ดูภาพช้ากันหน่อย ดูครับ หลักหักหลบตัวหนึ่งแล้วโอ้โหยัดไปที่เสาแรกเลยนะครับ ไล่มาแล้วครับ1-1ครับจากราฮิมสเตอร์ลิงครับโอ้โห เอาละครับต่อไปเราจะนำแล้วนะ <laughs> มาดูว่าเราจะขึ้นนำได้หรือเปล่านะครับ จังหวะนี้โรดี้แย่งมาได้ส่งต่อให้เนมา จังหวะนี้โรดี้ ทำบอลลั่นไปเองครับ อาคิมี่ส่งต่อมาเอาแล้วจังหวะนี้ชิป ยังออกมาช่วยทีมไว้ได้ครับ ทางด้านอาริสัน จังหวะนี้บอลอยู่ที่แกเรเบล เควินเดอบรอยน์ครับ เบลครับจังหวะนี้โดนแล้วเป็นลูกทุ่มของเรา ทดเวลา1 นาทีเท่านั้นครับสำหรับครึ่งเวลาแรก เอาละครับทุ่ม มาให้เควินเดอบรอยน์ครับแล้วจังหวะนี้โดนฉกไปได้เอาเลยครับ แทงมาลูกนี้ปิเก้ยังมีซ้อนครับ แล้วหมดเวลาครึ่งแรกไปครับยังเสมอกันอยู่ที่1-1ครับ ดูว่าครึ่งหลังจะมีการแก้เกมยังไงครับสำหรับทั้ง2ทีม โอ้เราก็ ยังไหวนะทีมยังไหวแล้วก็ไม่มีตัวเปลี่ยนเพิ่มด้วยนะครับ <laughs> โอเคก็ใช้ตัวหลักๆไปก่อนแล้วกันนะ โอเคครับมาดูครึ่งเวลาหลังกันต่อครับมีการไปตัว2ผู้เล่นสำหรับทีมฝ่ายตรงข้าม จังหวะนี้โรนัลโดครับโอ้โหส่งโรนัลโดมานะครับหวังจะล่าตะข่ายแล้วก็มีซาร่าด้วยจังหวะนี้เนย์มาร์โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ เป็นทางด้านเนย์มาร์ครับยิงประตูขึ้นนำให้ ฝั่งตรงข้ามอีกแล้วครับ2-1โอ้ เติมตอนครึ่งหลังมาได้5 นาทีเท่านั้นนะครับ โอ้โหเราเป็นฝ่ายตามอีกแล้วสินะ จังหวะนี้คุณอาเกโรมองตัวในแล้วเปิดให้เนย์มาร์ลูกนี้ยังเป็นโรดี้เก็บได้แถว2จังหวะนี้ซัดเลยโอ้โห ลูกนี้ อย่างสวยครับ โอ้โหนี่ครับจังหวะนี้เคลียร์ไปได้แล้วนะแต่แถว2โรดี้เก็บได้แล้วซัดเลยโอ้โห บอลย้อยเสียดขาดเข้าอย่างสวยงามครับ โอ้2-2ครับ เกมนี้ มาอีกครับ ทารากูราเกโรส่งต่อให้เนย์มาร์ไม่ถึงครับ โรดี้เนย์มาร์อาเกโร มองตัวทางด้านขวามีแกเรเบล ยังได้เป็นลูก corner ครับ มีการขอเวลานอก น่าจะเปลี่ยนตัวเราก็ต้องเปลี่ยนตัวบ้างแล้วแหละมาดูว่าเราจะเปลี่ยนมาเน่ลงมาครับแทนไดฮิสเตอร์ลิงครับ แล้วก็แกเรเบลนี่ยังไหวนะใช้ความเร็วของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อน มีเปลี่ยนลาป็อกด้วยนะครับ เราส่งมาเน่ลงมาครับ จังหวะนี้ เอาละครับมาลุ้นลูก corner ต่อเลยครับยังเสมอกัน2-2จังหวะนี้ปีเก้ขึ้นมงแล้วเนย์มาร์โหเรียบร้อยเลยครับ เป็นการมง เหมือนมงชงของปิเก้เลยครับ จังหวะนี้แล้วมาเข้าทางโอ้โหได้บอลเล่สวยๆครับ ทางด้านเนย์มาร์ เอาแล้วครับขึ้นนำแล้ว3-2ครับถึงด้านอานาส โอ้โห แล้วจังหวะนี้เบเซม่า หลุดออกหลังไปนิดเดียวครับ ยังไม่ได้เสมอครับ ตรงนี้เราต้องรัดกุมหน่อยนะครับเราขึ้นเสมอได้ขึ้นนำได้นะครับ ขึ้นนำแล้วนะครับเราต้องเนียบๆหน่อยนะส่งต่อบอล อย่าเสียบอลง่ายครับ จังหวะนี้อยู่ที่คายวอลเกอร์ ได้เป็นลูกทุ่มครับ วอลเกอร์ทุ่ม หาตัวส่งกันนะ มารับบอลหน่อยเพื่อนเอาละครับอยู่ที่แกเรเบล ส่งต่อเอาแล้วครับมีพื้นที่ได้เปิดเข้ามาลูกนี้ก็ขวาติดมือเลยครับทางด้านอีเดสัน เปิดมา เอาแล้วจังหวะนี้หลุดขึ้นมาโรนัลโดแล้วยิงติดเซฟแบบว่าโอ้โหถือว่าเซฟได้หลายลูกมากๆนะครับสำหรับทางด้านอาริสัน จังหวะนี้ได้มองโอ้โหเซฟอีกแล้วครับ จังหวะนี้ขวาไว้ได้โอ้โห super save โอ้โหเกมนี้เป็นวันของเขาครับ ช่วยทีมได้หลายจังหวะเหมือนกันนะ และจังหวะนี้ไม่เข้าใจกันครับคนละช่อง ตรงนี้จะดักโอ้โหหลุดไป เอาละบุกมาอย่างต่อเนื่องครับเบเซม่า โรนัลโดโดนแซะไปได้ที่ทดเวลา2 นาทีครับ โรดี้ แกเรเบล คืนมาแล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับ90 นาทีเป็นทางด้านอันนาเซฟโอ้โห เฉือนชนะไป3-2 อย่างสุดเดือดนะครับโอ้โหเกมนี้ถือว่ามันมากๆนะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ